J เต็มระบบเปลี่ยนสวยๆเพื่อนขอเปลี่ยนสวยๆ J เอออย่างนั้นแหละ Y มาสองแถว เออ Y อีกหนึ่งตัวน่ะตรงนั้นน่ะ Y หนึ่งตัวได้เล่นอีกหนึ่งที ดอกไม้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 แถวแรกดอกไม้แถวแรก หนัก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 เจ็บเจ็บเลยดอกไม้แถวแรกอ่ะโอ้โห ถ้าคอมโบดอกไม้มาแล้วก็นะทุกคนนะ จัดไป เฮ้ยโยสวัสดีวัยรุ่นตอนนี้พวกเองกำลังอยู่กับช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม อีกแล้วนั่นเองอยู่กับเกม Ganesha Fortune โชคลาภแห่งคเนศทุกคน ก็ก่อนอื่นอย่าลืมฝากกดไลค์กด Subscribe กดติดตาม ไว้ให้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ด้วยละกันทุกคนที่สำคัญอย่าลืมไปกดถูกใจกดติดตามแฟนเพจ Facebook ของเฮียหมีพาวาร์ปไว้ด้วยละกันทุกคน ก็วันนี้อยู่กับเกม Ganesha Fortune หรือว่าเกมพระพิฆเนศนั่นเองนะ ของของตระกูลฟอร์จูนนั่นแหละมาก็วิวนี้กับทุน สองพัน บาทจะไปก่อนสโลแกนช่องไปให้สุดหยุดอยู่ที่กลุ่มขมับจะได้สาระช่องอื่นอยากได้ความสุขความมันมาช่องนี้เลยกับเฮียหมีพาวับ V สาม มาลองปั่นมือข้างนอกก่อนว่าจ่ายดีหรือเปล่าถ้าข้างนอกจ่ายดีก็ไม่จำเป็นต้องซื้อนะสำหรับเกมนี้ มาลองกันเลย let's go ขอปั่นมือข้างนอกก่อนทุกคน ว่าข้างนอกกับข้างในอันไหนคุ้มกว่ากันนะ โอเคไหลไปสิบโอเคคิวแถวแรก ไม่มาไม่เป็นไรไปต่อ ปั่นมือก่อน ปั่นมือเหลือสักพันเจ็ดแล้วก็ซื้อแล้วกันนะเพราะมันซื้อมาเจ็ดร้อยห้าสิบทุกคน อืม อะไร เอาสิบมาอืมแต่ข้างนอกไม่มีตัวคูณแค่นั้นแหละ เปลี่ยนเป็น A คามินมา เปลี่ยนสวยๆอืมแถวสามไม่มี โอ้โหเชิงเทียนแน่นๆไปเลยดอกนี้ จัดไปที่แปดสิบเลยฮะ อืมโอเคข้างนอกถือว่าดีดูข้างในบ้างละกัน let's go แปดหมุน ทำคอมโบไปเรื่อยๆถ้าไม่คอมโบต่อ คูณก็หายหรือเปล่า อันนี้ยังไม่แน่ใจว่ะไม่ได้เล่นนานละสำหรับฟอร์จูนโอ้โหข้างในก็ว้าวเกิน เชิงเทียนมาหนึ่งที คามินสวยๆวายคูณสองอ๋อมันสุ่มวายทุกคน เออแต่ไม่รู้ว่าวายจะหายไปหรือเปล่าถ้าไม่คอมโบต่อเคมาเออเจเคแถวแรก โอเคบึ้มบ้ามซัมเบ้มาอยู่โอเค Y ตัวคูณหายกลับมาเริ่มคูณสามเหมือนเดิมอะ Q สวยงามโอ้ไม่ขยับเลยแถวสามไอพ่อ scatter แตกในเฉยอยู่ดีๆก็มาแตกในเฉยอะ จัดมาอีกแปดหมุนบวกกันเป็นสิบโอ้เต็มแผงเต็มกระดานดอกนี้ แต่มาคูณสามอืมคามินสวยๆวายมา โอ้ยคูณสองคูณจะคูณสิบสองดอกนี้เอ้าขอไหลต่อหน่อยเพื่อนเออเคมาเคมาแถวแรกหน่อยโอ้ มันคอมโบไม่ถึงที่สุดจริงๆว่ะ คือมันจะกักไว้ทำไม จัดไปที่รางวัลก็ตัวสามร้อยสามสิบสี่บาท อืมมันจะกักไว้ทำ อือ มีกักเฉย อืมคิวมาจะเอาคิวเจแถวสามคิวเออเป็นเป็นวาย โอ้ไม่ได้เล่นด้วยวายกูดอกนั้น คูณสองก็ไม่ได้คูณ อืม อืมคิวมาเปลี่ยนสวยๆเพื่อ เปลี่ยนเป็น A A คิวได้เล่นสวยงามสิบแถวแรกเอออย่างนั้นแหละเชิงเกียนมาเปลี่ยนเป็นเชิงเกียน เปลี่ยนเป็นคามินทำมาเสงอะไรล่ะ อือ สิบอ่าสิบแถวสามไม่มี เอออย่างนั้นละ คิว ถือว่าไม่ขาดทุน แต่ก็ไม่ค่อยได้กำไรก็ลุ้นเยี่ยวเหนียวถ้าไม่แตกในเมื่อกี้นี่คือ เฮียบอกเลยว่ายับอยู่นะสำหรับซื้อดอกเมื่อกี้ ถ้าไม่แตกในนี่คือยับอยู่นะดอกเมื่อกี้ ไป เจเปลี่ยนเป็น สิบสิบแถวแรกสวยงามวายอย่างนี้ได้เล่นแล้วล่ะเอออย่างนั้นแหละพ่อคูณหกคูณสิบสองมา ไหลต่อหน่อย โอ้โหมันไม่ค่อยไหลต่อเลยวะ เป็นงี้สองสามรอบละรอบนี้รอบที่สามพอดีไม่ยอมไหลต่อจัดไปรางวัลก็ตัวสามร้อยเก้าบาท ไม่ยอมไหลต่อเฉยเจ น่าเสียดาย เจเต็มระบบเปลี่ยนสวยๆเพื่อนขอเปลี่ยนสวยๆเจเอออย่างนั้นแหละ Y มาสองแถว เออ Y อีกหนึ่งตัวน่ะตรงนั้นน่ะ Y หนึ่งตัวได้เล่นอีกหนึ่งที ดอกไม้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 แถวแรกดอกไม้แถวแรก หนัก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 เจ็บเจ็บเลยดอกไม้แถวแรกอ่ะโอ้โห ถ้าคอมโบดอกไม้มาแล้วก็นะทุกคนนะ จัดไปรางวัลก้อนโตระดับซูเปอร์เจ็ดร้อยแปดสิบเอ็ดบาทอ่าพอได้อยู่ เจเต็มแผง อืมเต็มแผงอยู่แต่คูณสามน่าเสียดายเจมาเต็มแผงได้มาคูณหก ยังไงเคเค อ่า เอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ทุกคน จัดไปรางวัลก็โตสองร้อยเจ็ดสิบหกบาท อืม กำไรหกร้อยอุ้ย scatter scatter อีกหนึ่งตัวนะเจมาสวยโอ้โหวายอย่างนี้ยังไงโอ้สวยๆงามๆของของสวยๆงามๆชงมาขนาดนี้ของสวยๆงามๆชงมาขนาดนี้แล้วก็โอ้ โห กูสาชงอย่างเทพ มึงไม่มาหน่อยละเพื่อนแต่ก็ได้อยู่แต่ก็ได้อยู่อะ ไหลไปเมกาไปหยุดอยู่ที่รางวัลกับสี่ร้อยเจ็ดสิบเอ็ดบาทโอเคกำไรพันกับอีกแปดสิบสองบาทพอเลิกทุกคน เหมือนมันจะกักกักละล่าสุดมันจะเริ่มกักละจัดมาเงินรางวัลรวม หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบสาม บาท เหมือนมันจะเริ่มกักกักแล้วทุกคนหนีดีกว่า หนีดีกว่าเอาตัวรอดเป็นยอดดีนะเฮียบอกไว้ก่อน เอาตัวรอดเป็นยอดดีโอเควันนี้เฮียก็พาพวกเอ็มมาวาร์ปอยู่ที่เกม Ganesha Fortune หรือว่า โชคชะตาโชคลาภไม่ใช่โชคชะตาโชคลาภแห่งคเนตทุกคน ก็ถือว่าพอใช้ได้พอใช้ได้ ก็สำหรับวันนี้ใครที่สนใจสามารถตามดูได้ที่ใต้ description ด้านล่างหรือว่าใต้คอมเมนต์ด้านล่างได้เลย ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กด subscribe กดติดตามไว้ช่องเฮียหมีพาวาร์ป V สาม ไว้ด้วยละกันทุกคนโอ้โหไหลเฉยแตกนอกอีกหนึ่งดีก่อนปิดคลิปสำหรับเฮียต้องขอตัวลาไปด้วยภาพนี้เลยละกันไว้เจอกันใหม่ วัยรุ่น